ในวิดีโอนี้จะเป็นการเล่าเรื่องการผจญภัยในเกม Terraria เป็นเวลา 100 วัน และเงื่อนไขการเล่นจะเป็นการเล่นเพื่อเป็นแนวทางเพื่อนๆที่อยากเล่นสายเวทมนต์ตั้งแต่เริ่มเกมยันจบเกม สามารถเล่นตามได้เลยไม่ยากครับไปลุยกันเลย เอาละครับยินดีต้อนรับสู่วิดีโอจบเกม Terraria ด้วยการสอนคุณเล่นสายเวทมนต์บทที่ 3 ครับและในตอนนี้เนี่ยนักเวทน้อยของเราก็เดินทางถึงช่วงต้น hard mode กันแล้ว ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องทำในช่วงนี้เลยก็คือการฟาร์มของใหม่ยกแผงนะครับเพราะว่าหลังจากเข้า hard mode มาแล้วทั้ง monster ทั้งบอสเนี่ยจะเก่งขึ้นมากๆและหลักสิ่งที่เราจะต้องหาก็คืออาวุธแล้วก็ชุดเกราะใหม่และสิ่งแรกที่เราจะลุยหากันก่อนเลยก็คือชุดเกราะนั่นเองครับและกลับไปยัง biome Corruption อีกครั้งครับหลังจากที่เราจัดการกับบอส Wall of Flesh ได้แล้วสิ่งที่เราจะได้จากมันแน่ๆก็คือสิ่งนี้ครับ Pal Hammer ค้อนอันนี้นะครับเราสามารถที่จะเอามาทุบแท่นปีศาจที่จะเกิดได้ทั่วไปที่ biome ปีศาจได้แบบนี้ครับและหลังจากเราทุบมาแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นถัดมาก็คือแร่ใหม่ๆที่ดีกว่าแร่ก่อน hard mode มันจะเกิดขึ้นมาครับและแร่พวกนี้แหละเราจะเอามาทำชุดเกราะกันและแร่พวกนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด3ระดับครับไล่เรียงกันไปตามลำดับแท่นที่เราทุบและแต่ละโลกก็จะสุ่มชนิดแร่ออกมาไม่เหมือนกันด้วยและยิ่งทุบแท่นเยอะแร่ก็จะยิ่งเกิดเยอะด้วยนะครับและกลับมายังเหมืองใต้บ้านของเราอีกครั้งครับในเวลาที่จะขุดแร่กันแล้วนี่ครับแร่ระดับที่1โลกของผมก็สุ่มได้เป็นแร่พาราเดียมสำหรับแร่ระดับที่1สิ่งที่เราจะใช้ทำหลักๆก็มีแค่ที่ขุดครับเพื่อเอามาขุดแร่ระดับที่2เพราะงั้นขุดแค่นิดเดียวก็เพียงพอแล้วและกลับขึ้นมาข้างบนก็เอาแร่มาเผาและ craft ที่ขุดครับและเมื่อได้ที่ขุดมาแล้วก็กลับลงไปขุดแร่ระดับที่2กันต่อและถ้ามาสำรวจถ้ำในช่วงต้น hard mode แบบนี้ก็อย่าลืมมองหา NPC พ่อมดที่ถูกมัดเชือกเอาไว้แบบนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาคือ NPC สำคัญสำหรับการเล่นสายเวทของเราเลยครับเพราะเขาจะขายของสำคัญมากๆอย่างขวด mana ขวดใหญ่และ crystal ball ครับสำหรับ crystal ball นี่ก็สำคัญสุดๆเราสามารถวางและกดรับ buff จากมันได้เป็น buff ของสายเวทครับเพิ่มพลังโจมตี 5% เพิ่มโอกาส critical 2%เพิ่ม max mana 20 หน่วยและลดการใช้ mana 2%ครับอาจจะดูไม่เยอะแต่ถ้า stack กับของอย่างอื่นด้วยก็ช่วยให้เราเก่งขึ้นมากเลยครับและสำหรับแร่ระดับที่ 2 เราก็จะขุดมาเยอะนิดนึงครับเราจะใช้สำหรับทำที่ขุดเอาไว้ขุดแร่ระดับ 3 กับ anvil หรือทั่งตีเหล็กอันใหม่สำหรับ craft item ของ hard mode ครับและแร่ระดับที่ 2 โลกของผมก็สุ่มได้เป็นแร่ mithril นะครับและกลับขึ้นมาข้างบนอีกครั้งก็เผาแร่และทำของที่เราต้องทำเลยครับทั้งตีเหล็กของแร่ระดับที่ 2 แล้วก็ที่ขุดอันใหม่สำหรับในช่วงต้น hard mode ก็จะต้องทำอะไรหลายอย่างแบบนี้แหละปะกลับลงไปขุดแร่กันต่อครับนี่ครับแร่ระดับ 3 ของโลกพวกเนี่ยก็สุ่มได้เป็นแร่ adamantite สำหรับแร่ระดับที่ 3 นี่ต้องขุดมาเยอะสุดๆครับขุดไปเผื่อๆสัก400ก้อนเลยก็ได้เพราะว่าเราจะมาทำชุดเกราะแล้วก็เตาเผาอันใหม่ซึ่งอันนี้จะใช้เวลาเยอะพอสมควรเลยถ้าหากไม่มีเซตขุดไวคือขุดตาเหลือกครับแต่สำหรับใครที่หาของขุดไวมาใช้ก็จะสบายหน่อยแต่ยังไงก็ช่างครับตอนนี้ผมขอขุดแร่ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีข้างบนครับ ก็ต้องระวังนิดนึง ไอ้เหี้ยลาวางลวกมันไม่ตายเลยอะ มันปาหินใส่เราตายเลยนะครับโอเคอุ๊ยเอ้า drop rock golem head ด้วยนะครับ โอเค295ครับแต่ผมว่าน่าจะพอแล้วได้กลับขึ้นมาข้างบนก็จัดเลยครับครับเตาเผาใหม่ก่อนไม่งั้นเนี่ยเราจะเผาแร่ระดับที่3ไม่ได้และหลังจากได้เตาเผามาก็เผาแร่และทำชุดเกราะเลยครับชุด adamantite ความสามารถของเซตสายเวทหลักๆก็ไม่มีอะไรมากครับแรงขึ้นและค่าเกราะเยอะขึ้นแค่นั้นแหละและเซตโบนัสก็คือลดการใช้ mana 9%ครับไม่ได้มีอะไรมากและในตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ชุดเกราะมาแล้วเรียกได้ว่าใช้เวลาไปเยอะพอสมควรครับแต่เราก็ยังหยุดไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้อาวุธเลยครับปะออกเดินทางหาอาวุธกันต่อครับและสถานที่แรกที่เราเลือกมาก็คือที่นี่ครับ biome ป่าสายรุ้งหรือ biome Hollow biome นี้นะครับหลังจากที่เราเข้า hard mode มาแล้วมันจะสุ่มเกิดขึ้นมาบนโลกของเราอาจจะเกิดทับ jungle หรือทับทะเลทรายก็ไม่เป็นไรครับใช้ฟาร์มได้เหมือนกันและเป้าหมายของเราก็คือไอ้เจ้านี้ครับ pixie สิ่งที่เราต้องการจากมันก็คือ pixie dust ผง pixie ครับฟาร์มไปสัก120 อันก็ได้เอาไว้เผื่อทำปีกด้วยแต่ถ้าจะทำแค่อาวุธก็เอาแค่10 อันพอครับ เรียบร้อยครบครับไป และที่ต่อมาที่เราเดินทางมาคือใต้ดินของ biome ป่าสายรุ้งนั่นแหละครับเป้าหมายของเราก็คือ monster ทุกตัวที่เกิดที่นี่สิ่งที่เราต้องการจากมันก็คือ Soul of Light จิตวิญญาณแห่งแสงอันนี้ต้องการ10 อันเหมือนกันครับเป็นส่วนผสมของอาวุธแต่ฟาร์มไปเยอะๆก็ได้เพราะว่ามันใช้ทำของหลายอย่างอยู่ยกตัวอย่างพวกของเรียกบอสที่เราจะสู้ถัดจากนี้แล้วก็พวกอาวุธอื่นๆในอนาคตด้วยครับและเมื่อได้ของที่ต้องการครบแล้วก็กลับมาที่บ้านและ craft เลยครับอาวุธใหม่ชิ้นแรกของเรา Meteor Staff คาถาอุกกาบาตครับความสามารถก็โคตรเจ๋งเลยนะครับเรียกอุกกาบาตลงมาจากท้องฟ้าเลยสร้างความเสียหายต่อเนื่องแรงโคตรๆแต่ก็มีข้อเสียอยู่ครับตรงที่มันใช้โดนยากแล้วก็เปลือง mana ใช้ได้แต่โดยรวมแล้วของโคตรดีครับอันนี้แต่ว่าอาวุธแค่ชิ้นเดียวเนี่ยมันเหมือนจะดูน้อยไปหน่อยสำหรับสายเวทครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะหาเพิ่มอีกสักอันแล้วค่อยไปลุยกับบอสกันเพราะงั้นออกเดินทางหาอีกชิ้นกันต่อดีกว่าครับและยินดีต้อนรับสู่ใต้ดินของ biome ป่าสายรุ้งกันอีกครั้งครับนี่ครับสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือตกปลาครับอย่างที่เห็นหลังจากเข้า hard mode มาแล้วหากเรามาตกปลาที่นี่เนี่ยเราจะมีโอกาสได้อาวุธเวทชิ้นหนึ่งครับซึ่งมันดีใช้ได้แต่การที่จะได้มันมาก็ต้องใช้ดวงมหาศาลเลยครับมันตกได้ยากมากๆนั่นแหละครับปัญหามันใช้ดวงครับและคำว่าดวงกับช่องนายสิ้นคิดของเราเนี่ยมันไม่ถูกกันอย่างแรงเลยครับผมตกนานมากๆและอย่างที่คาดเอาไว้ครับผมตกมันไม่ได้จนผมต้องให้คุณพีทมาตกให้ก็ยังตกไม่ได้อีกครับแต่ถ้าหากคุณเล่นเกมนี้มาสักพักก็อาจจะพอดูออกนะครับว่าทำไมมันยังตกไม่ได้อีกเฉลยเลยก็แล้วกันครับตัวร้ายของเราก็คือเบ็ดตกปลาเนี่ยครับเบ็ดตกปลาของเราเนี่ยมันคือเบ็ดตกปลาต้นเกมมันกากเกินไปครับมีเบ็ด power แค่ 25% เท่านั้นไม่แปลกครับที่เราจะตกได้ยากก็ของมัน rare เนอะแต่ผมก็ไม่ได้หมดหวังซะทีเดียวครับเพราะว่าตอนนี้มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นครับกลับขึ้นมาข้างบน NPC พ่อค้าเล่มาเกิดพอดีและสิ่งที่เขาขายก็คือเบ็ดตกปลาที่ดีกว่าเดิมครับมีเบ็ด power ถึง 40% เกือบ 2 เท่าเนี่ยรออะไรล่ะครับซื้อสิและกลับมาที่บ้านแนวระหว่างตกปลาหาวุธผมก็ตกได้รองเท้า Sailfish Boot กับ Frog Leg มาด้วยครับก่อนจะกลับลงไปตกปลาหาต่อผมก็เอา2อย่างนี้มา craft รวมกันก่อนครับก็จะได้เป็น Amphibian Boot หรือรองเท้าขากบอันนี้ของโคตรดีเลยครับหลักๆทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นและโดดสูงขึ้นและความสามารถพิเศษอีกอย่างคือมันทำให้ปีกของเราบินไวขึ้นกว่าเดิมมากถึงตอนนี้เราจะยังไม่มีปีกก็เถอะแต่ไม่ต้องห่วงได้ใช้ยาวๆแน่นอนครับไอเทมชิ้นนี้และกลับมาตกปลาต่อครับผมตอนนี้ก็ตกมาชั่วโมงเสร็จๆแล้วก็ยังไม่ได้ครับตอนแรกก็จะปิด stream หนีไปนอนแล้วแต่เหมือนเกมมันจะรู้เขาว่าเราจะบิดมันก็เลยยอมมอบอาวุธเวทให้เราแต่โดยดีครับ Crystal Serpent ปลายิงเวทนั่นเองครับความสามารถก็ง่ายๆเลยครับยิงเวทออกไปและโดนอะไรก็ตามจะระเบิดกระจายไปสร้างความเสียหายรอบๆถ้ายิงโดนเนี่ยค่อนข้างแรงเลยครับใช้ mana ไม่เยอะด้วยและที่บ้านเราตอนนี้ก็ดวงอะไรไม่รู้ครับโจรสลัดบุกมาเฉยเลยสำหรับอีเวนต์นี้ก็จะสุ่มเกิดขึ้นมาหลังจากเราเข้า hard mode นั่นแหละครับหรือเราจะเรียกออกมาเองก็ได้โดยใช้แผนที่โจรสลัดซีอีเวนต์นี้ก็มีของที่เราอยากจะได้อยู่พอดีครับเป็นของที่ drop จากบอสของอีเวนต์นี้ Flying Dutchman ครับไอเรือผีบินได้นี่แหละวิธีสู้กับบอสตัวนี้ก็ไม่ยากเลยครับแค่หาที่กำบังมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วแล้วก็ใช้คาถาอุกกาบาตโจมตีฟรีไปแบบนี้ก็ ชนะได้ง่ายๆแล้วครับแล้วผมจะบอกว่าผมฟาร์มจนจบอีเวนต์ก็ไม่ได้ของที่ผมต้องการเลยครับเพราะงั้นตรงนี้เราข้ามเลยดีกว่าเนอะเพราะเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราจะมาฟาร์มมันแบบจริงจังทีหลังและยินดีต้อนรับสู่เกาะลอยฟ้าอีกครั้งครับครั้งนี้เราไม่ได้มาหากล่องแต่ว่าเราจะมาหามังกรกันครับเพราะว่าหลังจากเข้า hard mode มาแล้วหากเรามาอยู่สูงๆหรือแถวๆเกาะลอยฟ้าแบบนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสเจอมังกรเกิดอยู่ครับนี่เลยครับไอ้เจ้า wyvern หากเราจัดการไม่ได้เนี่ยเราจะได้ Soul of Flight มาครับสำหรับ Soul of Flight เนี่ยก็เป็นส่วนผสมสำคัญที่จะใช้ craft ปีกเกือบทั้งหมดในเกมนี้นั่นก็เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งอาวุธและชุดเกราะดีๆแล้วและพร้อมจะซัดกับบอสของต้น hard mode สุดๆแต่เราจะไม่ชนะแน่ๆครับถ้าหากเราไม่มีปีกเพราะงั้นอันนี้สำคัญมากๆและกูเรามาที่บ้านเมื่อได้ส่วนผสมสำคัญมาแล้วก็จัดการ craft ปีกเลยครับโดยปีกที่เราจะ craft ก็ไม่ใช่ปีกอะไรที่ไหนมันคือปีก fairy นั่นเองครับส่วนผสมสำคัญอีกอย่างก็คือผง pixie 99 ชิ้นนั่นแหละเป็นปีกต้น hard mode ที่ดีใช้ได้สำหรับความสามารถของปีกก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับก็ทำให้บินได้และการตกจากที่สูงนั่นแหละหลักๆก็มีแค่นี้เอาละครับและตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งอาวุธชุดเกราะและปีกที่เพิ่มเติมมาผมคิดว่าเราน่าจะเริ่มซัดกับบอสได้แล้วล่ะเพราะงั้นก่อนจะไปดูกันก็มาอัปเดตของสวมใส่กันสักหน่อยดีกว่าครับโอเคครับเดี๋ยวก่อนจะไปดูกันต่อเดี๋ยวเรามาอัปเดตของสวมใส่กันสักหน่อยดีกว่าครับมาเริ่มที่อาวุธครับผมอันนี้เป็น Crystal Serpent ครับตกตั้งนานกว่าจะได้นะครับแต่ก็ได้มาแล้วครับผมเป็นอาวุธเวทที่เราจะใช้จัดการกับบอสของ hard mode กันนะครับแล้วก็ Meteor Staff ครับอันนี้แรงมากถ้าใช้โดนนะครับ อันต่อไปครับ Magic Missile ยังใช้อยู่เลยน่ารักมากนะฮะอันต่อไปครับผม Nimbus Rod นะครับผม drop จากอีตัวเมฆฝนที่มาตอนฝนตกซึ่งเอาไว้ฟาร์มครับอันนี้ไม่มีอะไร ส่วนชุดเกราะครับเป็นชุดเกราะของแร่ระดับที่3ครับ Adamantite เซตโบนัสลดการใช้ mana 19% เอาจริงแอบไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับแต่ก็ได้อยู่มั้ง ของสวมใส่ครับปีก fairy เพิ่ง craft มาเลยครับอันนี้ก็เป็น Magnet Flower ครับซึ่ง craft มาตั้งแต่ก่อนเข้า hard mode แต่ก็ยังใช้อยู่และคิดว่าน่าจะใช้อีกยาวเลยแหละนะฮะWorm Scarf ครับลด damage ที่ได้รับ 17% Shield of Cthulhu dash ได้เหมือนเดิมครับทำให้เราพลิ้วขึ้นนิดหน่อย อันนี้ครับทีเด็ดเนี่ยผม Amphibian Boot combo กับปีกนะครับทำให้เราแบบบินโคตรเร็วแต่รู้สึกว่าทำไมมันไม่ค่อยเร็วเลยวะอาจจะเพราะว่าปีกเรายังไม่ดีขนาดนั้น นะฮะอันต่อไปครับ Cloth Necklace ครับ drop จาก Mimic ทำให้ตัวเรากระพริบนานขึ้นเมื่อโดน damage เหมาะ มากที่เราจะเอาไว้สู้กับบอสตัวต่อไปของเราครับ นี่ของดีฮะอันนี้เป็นSorcerer Emblem นะครับ drop จาก Wall Face จริงๆมันไม่ได้ drop อันนี้มาแต่ว่า เราเอาไปโยน Shimmer ก็เลยได้เป็นไอ้นี่นะครับบ่อ Shimmer นี่โคตรมีประโยชน์แนะนำว่าหาเถอะนะครับใช้ประโยชน์ได้เยอะมากก็ประมาณนี้ครับนั่นแหละครับของในตอนนี้เราก็มีเท่านี้เป็นของต้น hard mode ทั้งนั้นครับยังไม่ได้เทพอะไรมากแต่ไม่ต้องห่วงถ้าเราสามารถที่จะจัดการกับบอสตัวต่อไปได้เราจะเก่งขึ้นมากๆครับและนี่ครับก่อนจะไปดูกันสิ่งสำคัญสำหรับการสู้กับบอสของ hard mode ไม่ได้มีแค่ arena ที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือบ้านของ NPC พยาบาลและจุด save ของเราครับบอสของ hard mode เนี่ยมีความยากและท้าทายในระดับหนึ่งเลยนะเพราะงั้นการ warp กลับมา heal ระหว่างสู้เนี่ยไม่ต้องกลัวใครว่าเรากากครับถ้าเราไม่ไหวเราก็กลับมา heal ได้เช่นเดียวกับชีวิตของเราครับถ้าเราเหนื่อยเราไม่ไหวเราก็พักก่อนถ้ามันแย่มากๆเราก็สามารถร้องไห้ออกมาและเล่าให้ใครสักคนฟังได้ ไม่ใช่เรื่องผิดเลยครับและเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ได้เวลาแล้วครับจะเห็นว่าผมไม่ได้ทำ arena สำหรับบอสของ hard mode นั่นก็เพราะว่าพื้นที่ที่บ้านของเราเนี่ยมันเหมาะจะสู้กับบอสอยู่แล้วครับเป็นทางยาวๆโล่งๆกว้างๆไม่มีภูเขาไม่มีอะไรเลยสุดจะเหมาะครับและอีกอย่างที่จะเป็นพระเอกเลยก็คือยากลับหัวหรือยา gravitation potion ครับและผมว่าตอนนี้เรามาลุยกับมันกันเลยดีกว่าครับกับบอสตัวนี้แฟจะกลเลทิไนเซอร์เลเซอร์สังหารและ Space Metism คำสาปโลกันจงกลายเป็นรูและถูกเผาให้เป็นเถ้าถ่าน The Twin นั่นเองครับบอสตัวนี้เอาจริงแอบสยองนิดหน่อยครับเทคนิคการสู้กับบอสตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่หลบเลเซอร์จากอีกตัวและรักษาระยะห่างจากตัวพ่นไฟแค่นี้ก็น่าจะชนะไม่ยากแล้วครับสายเวทของเราถนัดอะไรแบบนี้อยู่แล้วหลังจากนี้ก็สู้ๆครับแม่นๆหน่อยแม่นๆหน่อย Magic Missile ครับอาวุธลูกรักของเรานะฮะ DPS 200 เมื่อไหร่มันจะตายวะยิงที200ตัวที่เราต้องจัดการก่อนคือ Space Metism ครับ เปลืองมานาซะด้วยโหยิงโดนยากครับต้องกะให้ดีๆจริงขึ้นขึ้นลงลงนี้ก็ได้แล้วนะถ้าไม่มีไวเวิร์นก็สบายครับ Space Metism นี่มันตัวสีเขียวใช่ไหมรอ mana re นิดนึง Gravitation รับจบครับสรุปไม่ต้องใช้นะครับปีกใช้ ยาแรงโน้มถ่วงรอ mana re ถ้า mana จะหมดแนะนำถ้าเกิดเป็นไปได้นะให้รอ mana re จากยา mana regen ดีกว่าเนี่ยมันรีไวอยู่เราจะไม่ติด mana sickness ครับทำให้ damage เราไม่หายเราต้องเอาตัวนี้ให้ตายครับถ้าตัวนี้ตายก็คือชนะแล้วครับ ปะทาอุกกาบาตมันแรงน้องโทษทีเรียบร้อยครับโอเคเราชนะแล้วกูจะงงว่าชนะอะไรวะพี่ก็นี่ไงเรียบร้อยครับเฮ้ยพยาบาลเฮ้ยมันต้องร่างสองกันครับ <laughs> ใช้พยาบาลสรุปไม่ได้ใช้นะฮะรอร่างสองโอเคสองแล้วพอสองแล้วเราก็ชนะแล้วครับเพราะว่ามันจะทำอะไรเราไม่ได้แล้วแบบนี้ไงไม่อัพขั้น Magic Missile เหรอครับไม่ได้อัพครับเพราะว่าขี้เกียจหา Life Shard ครับ เรียบร้อย easy อ่ะ บินไปบินมาครับ จบ ไปกลับบ้านเรา เรียบร้อยครับและหลังจากชนะบอสตัวนี้มาได้สิ่งที่เราจะได้หลักๆก็คือ soul ประจำตัวของบอส Soul of Sight และแร่ Hollow ครับและสาเหตุที่มัน drop soul ประจำตัวมาให้เราเนี่ยนั่นก็เพราะว่ามันคือ Mechanical Boss ครับ Mechanical Boss เนี่ยมันมีทั้งหมด 3 ตัวและบอสทั้ง 3 ตัวนี้ก็เป็นบอสต้น hard mode ทั้งหมดเลยครับใช่แล้วครับภารกิจหลักๆของเราในบทนี้ก็คือไล่เก็บบอส Mechanical ให้ครบทุกตัวนั่นเองครับและการที่ผมเลือกบอส The Twin มาสู้เป็นตัวแรกเนี่ยก็มีอยู่ 2 เหตุผลหลักๆครับ1คือบอสตัวนี้มันสู้ง่ายสุดๆสำหรับสายเวทและ 2 มัน drop Soul of Sight Soul of Sight นะครับก็เป็นของ drop ที่เราสามารถใช้ทำของได้หลายอย่างมากๆหนึ่งในนั้นก็คืออาวุธเวทสุดโหดของเราครับ Rainbow Rod ไม้เท้าสายรุ้งความสามารถก็ง่ายๆเลยครับ Magic Missile Upgrade นั่นแหละต่างกันแค่ว่ามีสีรุ้งและแรงกว่ามากๆนี่แหละครับเราจะใช้มันจัดการกับบอสเหล็กตัวที่เหลือบอกเลยว่าเดือดครับอันนี้และอีกชิ้นที่เราสามารถ craft ได้ก็คือ Magic Harp เอาจริงชิ้นนี้ไม่ต้อง craft ก็ได้เพราะว่ามันใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันไม่แรงครับสำหรับโหมด master ตีอะไรแทบไม่เข้าความสามารถของมันก็จะสามารถยิงโน้ตดนตรีออกไปสร้างความเสียหายได้ครับและทะลุได้หลายเป้าหมายเหมาะสำหรับสู้บอสที่เป็นหนอนและก็ใช้ฟาร์ม monster ครับเอาละผมว่าได้เวลาที่เราจะมาไล่เก็บบอสกันต่อเลยครับเพราะว่าตอนนี้เราฟาร์มอะไรเพิ่มไม่ค่อยได้แล้วจริงๆก่อนหน้านี้หลังจาก craft อาวุธเวทผมก็ไปฟาร์มของเรียกบอสมานั่นแหละแต่เรื่องนั้นไม่สำคัญครับเรื่องที่สำคัญมาอยู่ตรงหน้าเราตอนนี้บอสตัวต่อไปนั่นเองครับด้านตรงข้ามของผู้สรรสร้างบทขยี้ทุกสิ่งให้แหลกสลายพลังการสั่นสะเทือนนักทำลายล้าง The Destroyer นั่นเองครับบอสตัวนี้นะครับถึงผมจะบอกว่า Magic Harp มันเหมาะกับการสู้กับบอสหนอนแต่กับบอสตัวนี้อย่าหาทำครับเราอาจจะสร้างความเสียหายกับบอสแรงก็จริงแต่เราจะโดนลูกน้องมันกระทืบตายครับแนะนำว่าใช้ Rainbow Rod โจมตีไปเรื่อยๆและถอดสมองสู้แค่นี้ก็ชนะได้ไม่ยากแล้วครับ ชิบหายแล้วผมลืมยา หนึ่งครับ อย่างเจ๊งเลยครับนาทีนี้ เจ๊งนะเนี่ย แล้ว monster มันอะไรวะเนี่ย ผมว่า Rainbow Rod ก็ได้มั้ง DPS อยู่ที่1,000 กว่าครับโอ้โห monster อย่ามายุ่งดิ โอ้โหจบแล้วนะครับ Magical Harp แผนของเรานะฮะ Magical Harp แผนของนาย เนี่ยมันเด้งได้ดีนะถ้าเกิดบอสมันพุ่งมาทางตรงอะ แต่ว่า Rainbow Rod เถอะจะได้จัดการลูกน้องได้ด้วยครับ จบแล้วแผนของนาย ยานี้ต้องกินครับได้เก็บเลือดได้ไกลขึ้น Rainbow Rod ศาสตร์มันก็ได้ครับ ก็ได้อยู่ เราอัดยามาเต็มขนาดนี้บอกเลยว่าแพ้ยากครับ ไอ้เหี้ย monster ยิงเรา87แล้วมันเกิดไม่หยุดเลยครับ monster อะ เกิดบ้าอะไรพี่ หยุดเถอะ แล้ว arena เราดันมาอยู่ตรงนี้ด้วยไง ผมนี่ไม่หยุดโจมตี ผมไม่หยุดโจมตี ตายซะ ตาย โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ อาจจะใช้เวลานานนิดนึง แต่ก็ชนะมาได้เลือดมันค่อนข้างเยอะนะครับบอสตัวนี้ และ soul ประจำตัวของบอสตัวนี้ก็คือ Soul of Might สำหรับสายเวทแล้วไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยครับอ๋อแล้วผมก็เหมือนจะลืมพูดถึงแร่ Hollow ไปครับสำหรับแร่ Hollow เนี่ยหลักๆเราจะเอาไว้ทำชุดเกราะเป็นชุดเกราะที่ดีมากๆ แต่ในตอนนี้แร่เรายังไม่พอครับมันใช้ตั้ง 54 แท่งเนี่ยเพราะงั้นก็น่าจะต้องจัดการกับบอสอีกสักตัวครับแล้วก็เรามาลุยกับบอสตัวต่อไปกันเลยน่าจะดีกว่าครับเพราะในตอนนี้เรียกว่าเราก็ไม่มีอะไรจะทำแล้วมาครับกับบอสตัวนี้ร่างจำแลงของผู้พิทักษ์ทางเข้าแห่ง dungeon จากคนสังหาร Skeletron Prime นั่นเองครับบอสตัวนี้ก็ง่ายๆเลยครับแขนมันจะมี4แขนกับหัวของมันที่จะปั่นโจมตีเราส่วนแขนที่มีปัญหาสุดๆกับการสู้ก็คือแขนเลเซอร์ครับแขนอื่นๆเนี่ยเราสามารถที่จะรักษาระยะห่างและหลบการโจมตีได้แต่ว่าแขนเลเซอร์มันยิงตามเรามาทุกที่เพราะงั้นเทคนิคง่ายๆสำหรับบอสตัวนี้ก็คือทำลายแขนเลเซอร์และเกมจะง่ายขึ้นมากสู้ๆครับผม damage Rainbow Lord ก็กระจายด้วยแต่ถ้าเกิดพังแขนเลเซอร์ได้เราค่อนข้างเล่นง่าย มันจะทันหรือเปล่าเนาะ ผมได้กลิ่นมันควรจะฆ่าบอสไม่ทันเลยครับ ว่าเลือดมันเยอะครับบอสตัวนี้ แต่เรากลับไปฮิวได้นะ แต่ arena แผ่นเดียวของเราก็ยังอุตส่าห์รอดนะเนี่ย แขนเลเซอร์มันพังแล้วปะทำไมมันเงียบๆใช่โอ้สบายแล้ว ติดเรื่องเวลาแล้วครับนาทีนี้ โอ้ยเกิดไม่หยุดเลยครับ monster เกิดแบบเกิดแล้วเกิดอีกอะ ติดเรื่องเวลาครับ 30,000 มันโจมตีไม่ค่อยดุเท่าไหร่นะครับ โดนอะไรวะระเบิดเหรอ ระเบิดแน่ๆ เรียบร้อยแขนพังหมดแล้ว ก็จบมาสิทำให้รู้สึกว่า Skeletron ปกติมันสู้ง่ายจังหวะมันไม่ปั่นมันก็ยังมีกระสุนยิงมาแต่อันนี้ไม่มีอะไรเลยครับแม่งบินไปบินมาให้เรายิงเฉยๆอะ หรือว่าแบบความยากมาอยู่ที่แขนสี่ข้างมาแล้วเรียบร้อยลาก่อน เรียบร้อยครับบอสเหล็กทั้ง3ตัวโดนเก็บหมด เรียบร้อยครับคิดว่าจะสู้ไม่ทันเช้าซะแล้วนะเนี่ยและ soul ประจำตัวของบอสตัวนี้ก็คือ Soul of Flight ครับใช้ทำของเวทไม่ได้สักชิ้นและหลังจากบอส Mechanical ทั้ง3ถูกจัดการนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีบางสิ่งตื่นขึ้นมาที่ป่าของ jungle บอสตัวต่อไปของเรานั่นเองแต่อย่าเพิ่งไปสนใจมันครับนี่ครับในตอนนี้ เราสามารถทำชุดเกราะใหม่ได้แล้วชุดเกราะ Hollow ครับและอีกอย่างก็คือที่ขุดอันใหม่ที่เราสามารถเอาไปขุดแร่ใหม่ได้อีกซึ่งเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีครับและสำหรับชุดเกราะ Hollow นะครับคุณอาจจะคิดว่าชุดเกราะใหม่เนี่ยมันต้องดีกว่าชุดเกราะเดิมแน่ๆเลยผมจะบอกว่าทั้งค่าเกราะและค่าพลังโจมตีนั้นน้อยกว่าชุดเกราะเก่าของเราอยู่นิดหน่อยครับแต่ก็แลกมาด้วยความสามารถ Holy Protection ทุกๆ 30 วินาทีเราสามารถรับความเสียหายอะไรก็ได้ฟรี1ครั้งครับสำหรับสายเวทน้อยตัวบางอย่างเราแล้วการโดนโจมตี1ครั้งเนี่ยทำเราเกือบตายได้ง่ายๆเพราะงั้นทุกๆ 30 วิเราจะเป็นอมตะ1การโจมตีนั้นสำหรับผมแล้วค่อนข้างคุ้มครับกับพลังโจมตีที่เสียไปนิดหน่อยเพื่อนๆก็ลองชั่งน้ำหนักดูกันครับว่าอยากได้แบบไหนนะในการต่อมาครับในตอนนี้ก็เกิดอีเวนต์สุริยุปราคาเกิดขึ้นมาก็หลังจากที่เราจัดการกับ Mechanical Boss ไปแล้วถ้าเราโชคดีก็อาจจะมีอีเวนต์นี้เกิดนะครับสำหรับในตอนนี้อีเวนต์นี้เนี่ยไม่มีความสำคัญอะไรกับสายเวทเลยครับเพราะว่าอีเวนต์นี้มันจะอัปเกรดระดับความโหดตาม progression ของเกมและใน progression ช่วงนี้เนี่ยมันยังอยู่ในช่วงต้นอยู่ครับมันจะไม่มี monster ที่ drop ของสายเวทให้เราเลยเพราะงั้นในรอบนี้ก็ถือว่าฟาร์มเอาเงินก็แล้วกันครับ
โอ้ยอันนี้ฟาร์มดีจริงด้วยครับ อ้าวมีแล้วนี่ตัวทะลุบล็อก ทำไมมันมีตัวทะลุบล็อกแล้วล่ะ อ่ะก็ได้อยู่ ไปหมดเวลาแล้วพวกแกโอเคได้ของที่ต้องการพอดีเลยครับ แหมได้ตอนสุดท้ายครับผม Broken Batwing ครับและหลังจากจบอีเวนต์นี้ก็ทำปีกใหม่สักหน่อยก็แล้วกันครับพอดีตอนฟาร์มอยู่ไอ้เจ้าแวมไพร์มัน drop ของทำปีกค้างคาวมาให้ถือว่าอัปเกรดปีกก่อนสู้กับบอสตัวต่อไปพอดีครับโชคดีมากเอาละครับและสำหรับบทที่3นี้ผมก็ขอพักเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันบทที่4ขอบคุณครับ
ภูเขาตรงนี้ เหมือนพอๆกันนะ ไปเก็บของครับ ไปพักกันดีกว่าออก เอ้า ชิบหาย ฮาร์ดดิสก์ผมเต็มพอดีครับ โห มันเหลือ1เอาชิบหายแล้วเดี๋ยวผมมาดูก่อนนะครับว่า เมื่อกี้มันไปเต็มตรงไหนวะเนี่ย